first สามหกศูนย์ TV อีกแล้ว เออ วันนี้เราจะมา cast เกมซามูไรอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาเล่นกินโตเอ นี่เลย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอเกมซามูไรนี้ผมจะเล่นจบตอนไหน อะไรซัมโอ้โหนินจา นินจาฮาโตริใช่ไหมนะ เจ้าใช่ฮาโตริหรือเปล่า อือหือ เดี๋ยวเช็คก่อน นินจาจริงๆไหมเออเจอโอ้โห นินจาบล็อกอย่างโหดเลย โอ้นั่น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 โดนสวนที อือหือ โอ้โอ้ โดนนินจาลุม นี่ อืมจิ้ว โอ้โหโอ้โหนั่น โอ้โห อะไรเนี่ย ไอ้พวกซามูไรมาจากไหน เฮ้ยหรือว่า ซามูไรมายึดฐานนี้ น่าจะเป็นไปไม่ได้ อืม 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 นี่ นี่ โอ้เล็งอีกตัวหนึ่งแต่ตัวหนึ่งเสียกโดน เออ อืมอย่างนี้มันตังหงิดตังหงิดอยู่นะ นี่ นี่ ใครข้างบน เฮ้ย อือฮึ อือฮึ อืม มาเลยเจ้าพวกฮาโตริทั้งหลาย นี่ นี่ เจอฮาโตริด้วย อือหือ เจอตูบ ฮาโตริ อยากตัวเป็นไก่ย่างไหม เอานี่ไป ย่อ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  ใครฮาโตริอีกเหรอ พวกซามูไร ขอเล่นไอ้นี่ก่อน อืม เอานี่ไปกิน นี่ นี่ อืม อืม คิดจะสู้ จะฆ่ากันเหรอ ใช่ นี่ ยิงไกล ยิงไกลเออยิงไกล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 อืม อืม โอ้ยโอ้ย นั่นนั่นนั่น อย่ามายุ่งนี่นี่เออ สะกิดงั้นเหรอ คิดสะกิดใคร โอ้ ว่าแล้วตังหิดตังหิดใจ มันต้องมีนินจา นินจาสาว จิ้วเปี้ยง อ้อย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 เกลียดไอ้พวกนินจาอย่างเลย นินจาก็ถือว่าเป็นแคว้นที่โหดอีกแคว้นหนึ่งเลยนะครับ ผมขอเรียกคำว่าแคว้นครับ เพราะมันให้ความรู้สึกเท่ดี ติวติว นี่ นี่ โอ้ยโอ้ย มันเอาอะไรมาขูดเนี่ยอือหือเกลียด ท่าทางจะแรงชะมัด อืมโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวขอไอจัดการกอขอคอนี่ก่อน อืมเจอ อันนี้ผมเล่นบอสเวลสองนะครับ ก็เลยน่าจะตายยากอยู่ อืมหือโอ้ยโอ้ โอ้ ใครจะไปยอมแพ้ผู้หญิงล่ะเออฮะ เพิ่งไล่ล้ำ เผาไว้ซะ โอ้ย โอ้ย ดับเบิลจิ้มอือหือ มาบอสตัวต่อไป มาเลย อ๋อไอ้นี่เป็นนินจาเหรอ ซามูไรนี่หวะ โดนเผาไปแล้ว โอ้โดนโดนโดนนั่นนั่นนั่นซามูไร เล่นนินจาวะโอ้โห นินจาอะไรเนี่ย งั้นมองไอ้นี่ผิดไปไอ้นี่เป็นนินจาโอ้โห ห้ามประมาทนินจาอีกนะ โจะ ต้ม โอ้นั่น นั่น ชอ อ๋อ เพลิงพิโรธไล่รับโอ้โอ้นั่น โอ้ยโหติดตายซะ <coughs> เดี๋ยวไอ้เอาเอาแก๊กอะไรกันนักหนาวะนี่ ตูบ เรียบร้อย part นี้จบอย่างง่ายๆ คือ โอ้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 อยากเข้าอย่างเท่เลย โอเครีไปเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอ First สามหกศูนย์ TV ขอจบการ cast เกมเพียงเท่านี้